เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลุย dungeon หาตังกันอีกแล้วครับผมนี่โดยในคลิปนี้เนี่ยเราจะลงเป็นเจ้าดันเพชรแดงตัวนี้เลยนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะลงเจ้าดันตัวนี้ทั้งหมดห้าร้อยรอบเลยท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูรอบการลงดันกันก่อนดีกว่านี่มาที่ Achievement แล้วก็ไปที่ dungeon โดยตอนนี้เนี่ยรอบการลงเนี่ยครับของเจ้าดันตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด รอบแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวเราต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีกห้าร้อยรอบเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยแปด รอบเลยนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดกันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โน หนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน พี ซี นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละแปดบาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ เอ็น ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลดสามสิบห้าบาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ อ่ะโอเคทุกผู้ชมทีนี้ต่อมานะครับผมว่าเรามาดู item drop ของเจ้าดันตัวนี้กันดีกว่าโดยเจ้าดันตัวนี้เนี่ยเขามี rune ประจำดันด้วยนะนั่นก็คือเจ้า rune เด็กนั่นเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ย rare item ก็จะมีเจาะ medium แล้วก็เจาะแดงด้วยรวมไปถึงมอไซค์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ blue ไปจนถึง อาร์ ดับเบิลยู สาม เลยนะครับส่วนที่เหลือนอกจากนี้นะครับบอกเลยว่าพวกประดับพวกชุดแล้วก็อาวุธเนี่ยน่าจะขายได้แบบแทบไม่มีราคาแล้วนะฉะนั้นแล้วเราจะไม่นับเจ้าพวกนี้นะครับแต่ของที่บอกเลยว่ากำลังราคาดีเลยเนี่ยก็คือเจ้าการ์ดบอสของเจ้าดันตัวนี้นั่นเองรวมไปถึงแหวนคลีด้วยนะครับโดยเจ้าดันตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่ออันนี้แหวนคลี damage บวกสองเนาะตอนนี้เนี่ยราคาน่าจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่า gem เนี่ยครับเอาง่ายๆก็คือเจ้าการ์ดบอสของดันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะแพงกว่าแหวนคลีอีกนะครับทีนี้สรุปนะครับก็คือเราจะเน้นหาพวกหินเจาะเนาะแล้วก็มอไซค์นะครับเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปลุย dungeon ห้าร้อยรอบกันเลยดีกว่าท่านผู้ชม let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดันครบ ห้าร้อย รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับไอเทมที่อยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการทั้งหมดของเรานั่นเองซึ่งบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยของ rare อย่างพวกมอเตอร์ไซค์หรือว่าหินเจาะก็ยังคงไม่ออกเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าเราได้เจ้าการ์ดบอสมานะซึ่งบอกเลยว่าการ์ดบอสดันนี้เนี่ยแพงซะด้วยทีนี้ก่อนอื่นนะครับเราไปดูรอบการลงดันกันก่อนเลยดีกว่าเนี่ยมาที่ Achievement นะครับ dungeon ซึ่งตอนนี้เนี่ยรอบการลงดันนะครับก็กลายเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า รอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับฉายานะครับ status ที่เราจะได้เนี่ยก็คือได้บวกป้องกันเนาะ defense บวกหนึ่งนะครับทีนี้ต่อมาไอเทมเนี่ยครับที่เราได้มาเนี่ยก็จะมีหินออฟฟ้าเนาะทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ยห้าร้อยห้าสิบแปดเม็ดเลยท่านผู้ชมรวมไปถึงหินบวกแดงนะครับได้มาทั้งหมดเก้าร้อยแปดเม็ดเลยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าการ์ดบอสตัวนี้ที่ว่าเลยนะครับก็ได้มาทั้งหมดสามใบเลยด้วยรวมไปถึงแหวนคลีบวกสองนะครับหนึ่งวงแล้วก็ได้ rune ประจำ dungeon เนี่ยมาสี่อันเลยนะครับโดยเริ่มจากออฟฟ้าก่อนเลยนะครับตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เม็ดละหก gem นะส่วนอันต่อมาเนี่ยหินบวกแดงนะครับราคาเนี่ยก็ร่วงลงมาเหลือเม็ดละหก gem เท่ากันเลยส่วนอันต่อมาเจ้าการ์ดบอสนะครับตอนนี้เนี่ยราคาถูกสุดนะอยู่ที่อันละสี่ร้อยกว่านะครับก็ตีไปใบละห้าร้อย gem นั่นแหละซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะที่ว่าเจ้าการ์ดบอสตัวนี้มันแพงเนี่ยเพราะว่าดันเพชรแดงมันไม่มีคนลงกันนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าการ์ดตัวนี้มันก็เลยแพงนั่นเองนะผู้ชมและอันต่อมา rune Dex นะครับเป็น rune ประจำ dungeon เนี่ยตอนนี้นะอยู่ที่อันละห้าสิบแปด gem นะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือแหวนคลีบวกสองนั่นเองนะผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาร่วงลงมาเหลือวงละสามร้อย gem แล้วนะครับทีนี้เนี่ยมาสรุปกันหน่อยดีกว่านะครับโดยรายได้รวมของเราเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะแต่เราต้องเอามาลบภาษีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนี่ยจัดไปครับผมเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย แล้วก็ต้องมาลบต้นทุน dungeon นะครับที่คำนวณได้เมื่อกี้เนาะหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับเท่ากับว่ากำไรเราในคลิปนี้เนี่ยจะเหลือแค่ สองพันเก้าร้อย เองนะท่านผู้ชมบอกเลยว่ากำไรแม่งโคตรน้อยซึ่งเหตุผลหลักๆเลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นที่ราคาหินแดงมันร่วงนี่แหละเหลือเม็ดละหก gem เองไม่งั้นเนี่ยน่าจะได้กำไรเยอะกว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการลงดันเพชรแดงจำนวนห้าร้อยรอบนั่นเองนะครับโดยสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม